สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคุณเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเรามาดูครับว่าจะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับบูมแน่นอนครับท่านพี่น้องถ้าพี่ท่านมีนะครับ มาดูครับเนี่ย เหรียญนี้ยังไม่ทำการล้างนะครับท่านที่ไรนะปีจะเจนนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับสวยงามกันนะครับท่านสังเกตดูตรงนี้ครับทั้งที่ยังไม่ทำยังไม่ทำการล้างครับก็เห็นรอยแตกร้าวอยู่แล้วครับเนี่ย สีทองกินนิกเกิลเข้าไปลึกลึกมากเลยนะครับเนี่ยแล้วก็สระอูก็จะหายไปอยู่แล้วครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญสองสีตัวติดนะครับมาดูนี่ครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเนี่ยนี่ขอบเฟืองเอ้ยรู้สึกว่าจะสึกหรอนิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยขอบเฟืองสลับเรียบครับรอยบุบรอยบี้ก็มีแต่น้อยมากนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้ครับ โอเคอยู่นะครับ สุดยอดพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ สวยงามเหมือนกันนะครับก็ยังดีๆอยู่นะครับเนี่ยแบบนี้ ถ้าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หาหายากแล้วก็เจ๋งเป้งมากเลยครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ ชัดเจนนะครับประเทศไทย อักษรเบลสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับท่านโอ้โหติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่สิบด้วยที่ครับเนี่ย ปีสองห้าสี่ศูนย์เนี่ยครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามตามลงมาอีกนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาท อาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบนี้นะครับ ติดอันดับอยู่ที่อันดับที่สิบของเหรียญที่หายากนะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับท่าน เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับท่านในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านสูงกว่ากันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านก็ใช้แล้วครับตกที่เหรียญละ ห้าสิบถึงหกสิบบาทเลยนะครับส่วนจุดซื้อขายก็อยู่ที่ปีพศนั่นแหละครับท่าน ปีสองห้าสี่ศูนย์นี้นะครับ